สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปรินก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือนะคะ FingerPrint นะคะ ใน Windows สิบ นะคะ แทนการใช้รหัสผ่านในการเปิดใช้งานนะคะ ฟังก์ชันนี้นะคะ ก็สำหรับผู้ที่ใช้โน้ตบุ๊กที่มีฟังก์ชันในการสแกนลายนิ้วมือนะคะ เท่านั้นนะคะโน้ตบุ๊กใครที่ไม่มีฟังก์ชันสแกนลายนิ้วมือตั้งค่าไปก็ไม่มีให้ตั้งค่านะคะ การตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือหรือการตั้งค่ารหัสผ่านเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็แน่นอนจะต้องมีประโยชน์อยู่แล้ว ก็คือการรักษาความปลอดภัยนะคะ ในโน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าใครทำโน้ตบุ๊กหาย หรือ มีงานอะไร ที่ว่าเป็นความลับสุดยอดนะคะ โจรก็จะไม่สามารถนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้นะคะ เพราะว่าเราสร้างรหัสผ่านไว้นะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ ไม่ให้ผู้อื่นนะคะ เข้ามาใช้โน้ตบุ๊กของเรานะคะ โดยพลการนะคะ ถือว่าเป็นการยืนยันตัวตนของเราอีกอย่างหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับการตั้งค่านะคะ สแกนลายนิ้วมือนะคะ FingerPrint ใน Windows สิบ นะคะ ก็ง่ายมากเลยนะคะ เราจะไปชมกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ Start นะคะ กดคลิกเข้าไปนะคะ ไปที่ Setting นะคะ หรือการตั้งค่าของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นรูปฟันเฟืองอย่างนี้ อยู่ด้านบนของ Power นะคะ กดเข้าไปค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเข้ามาที่หน้า Setting แล้วนะคะ เราก็จะมีหลากหลายให้เลือกมากมายนะคะ แต่ว่าเรานะจะเข้าไปที่ Account ค่ะ นี่ เมื่อเราเข้ามาที่ Account แล้วใช่ไหมคะ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ว่าเรา Account ของเราคือยังไงนะคะ เป็น Hotmail หรืออะไรนะคะ เราจะเข้าจากนั้นนะคะ เรามาดูที่แถบฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งแถบนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ Sign In นะคะ Option นะคะ กดเข้าไปค่ะ เราก็จะมีให้เลือกมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Windows Hello Face นะคะ ก็คือสแกนใบหน้านะคะ Windows Hello Fingerprint นะคะ เราจะมาสอนเจ้าตัวนี้กันนะคะ Windows Hello Pin นะคะ เราก็จะตัวนี้ค่ะก็จะเป็น พิน นะคะ เหมือนในรหัสผ่านโทรศัพท์นะคะ อ่ะ เราก็มาคลิกตรงนี้เลยค่ะ Windows Hello Finger นะคะ อ่ะ มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ มันจะไม่ให้เรากด Set Up ค่ะ นะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่เคยตั้งรหัสผ่านนะคะ หรือว่ามีรหัสผ่านอยู่แล้วนะคะ มันก็จะ Set Up ได้นะคะ แต่เราจะมาที่ตรงนี้กันค่ะ มันจะให้เราไป Set Up ที่ Password กันนะคะ เราจะเข้าที่ Password ค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกด Add Password ลงไปนะคะ เราก็จะใส่รหัสผ่านนะคะของเรานะคะ ตั้งขึ้นมานะคะ เป็นรหัสที่เราจำได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ง่ายเกินไปนะคะ ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ อ่าส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นเหมือนคำอ่าที่แบบถ้าเราลืมแล้วจะเป็นคำอะไรนะคะ อย่างเช่นวันนี้ก็จะพิมพ์เป็นเจ้าแมวนะคะ เจ้าแมวค่ะนะคะ จากนั้นเราก็จะกด next ค่ะ นี่แค่นี้เราก็ตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ เป็น finish นะค่ะ เมื่อเราตั้งค่ารหัสผ่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะไปที่หน้านี้กันเลยค่ะ Windows Hello Fingerprint นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะสามารถกด Set up ได้แล้วนะคะ ก็กด Set up ไปนะคะ ขึ้นหน้านี้ค่ะ Welcome to Windows Hello นะคะ เราก็จะกดหน้านี้ค่ะ กดเจ้าตัวนี้ Get Start นะคะ แล้วก็จะทาบมือลงไปเลยนะคะ อ่า ทาบมือลงไป ทาบวาง ทาบปล่อย ทาบปล่อยนะคะ นี่ก็จะทาบไปนะคะ ทาบไปจนกว่ามันจะเต็มนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ จากนั้นอันนี้มันจะให้เราใส่รหัสนะคะนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมันก็จะให้เราตั้งค่าพินนะคะ ตั้งค่าพินเพิ่มเติมเราก็ตั้งค่าเลยนะคะ เราก็จะ confirm พินอีกรอบนึงนะคะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดแล้วก็ปิดดูนะคะ
เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองเปิดเครื่องกันนะคะ ก็หนึ่งทีนะคะ อันนี้นะคะมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้นะคะ เราก็จะทำการสแกนมาเลยนะคะ นี่มันก็จะฮัลโหลแล้วก็
ค่ะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการตั้งค่านะคะในการสแกนลายนิ้วมือนะคะ Fingerprint นะคะใน Windows สิบ นะคะ แทนการใช้งานนะคะ รหัสผ่านในการเปิดใช้งานนะคะ ก็รุ่นที่ใช้นะคะก็จะเป็น Acer นะคะ Swift ทรี นะคะ ก็ในการนี้นะคะหากมีความผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ